สวัสดีน้องๆทุกคนครับ วันนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง สถานศึกษาที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตร ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชน และสังคมท้องถิ่น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งที่เลขที่ สองสองหนึ่ง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ด ตารางวา วิสัยทัศน์ สถานศึกษาที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชน และสังคมท้องถิ่น อัตลักษณ์ อดทน มุ่งมั่น สู้งาน ปรัชญาของวิทยาลัย เรียนเด่น งานดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำวิทยาลัย เขียว ขาว เหลือง สีเขียวหมายถึงความเขียวขจีของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ สีขาว หมายถึงน้ำฝนช่วยสร้างความเขียวขจี ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร สีเหลือง หมายถึงแสงแดดช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชพันธุ์ธัญญาหาร เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยมีสาขาวิชาที่ตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นและตลาดแรงงาน เช่น ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ประเภทวิชาเกษตรกรรมและประมง กลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสาน สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานทางการเกษตร เช่น ดิน น้ำ พืช สัตว์ และการจัดการฟาร์ม เรียนรู้เรื่องระบบเกษตรผสมผสาน เช่น การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด จนกระทั่งเรื่องการตลาดเกษตร การแปรรูปผลผลิต ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประเภทวิชาเกษตรกรรมและประมง กลุ่มอาชีพการผลิตพืช สาขางานพืชศาสตร์ และสาขางานพืชศาสตร์ทวิภาคี มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักการเพาะปลูกพืชต่างๆ ได้แก่ พืชไร่ พืชสวน พืชผัก เห็ด และไม้ดอกไม้ประดับ เรียนรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน การให้น้ำ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี และการควบคุมศัตรูพืช ศึกษาวิชาเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว และการตลาดผลผลิต
กลุ่มอาชีพการผลิตสัตว์ สาขางานการผลิตสัตว์ และสาขางานการผลิตสัตว์ทวิภาคี มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ เช่น โค สุกร ไก่เนื้อ ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง เป็ด และสัตว์น้ำ เรียนรู้ด้านโภชนาศาสตร์สัตว์ การผสมพันธุ์และการขยายพันธุ์สัตว์ การดูแลสุขภาพสัตว์ และการจัดการฟาร์ม ศึกษาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ เช่น การจัดการโรงเรือน การให้อาหารอัตโนมัติ การควบคุมโรคและสุขาภิบาล
กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหาร สาขาวิชาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหาร มีการจัดการเรียนการสอน เน้นกระบวนการแปรรูป การประกันและการควบคุมคุณภาพของอาหาร สร้างแนวคิด การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปประกอบธุรกิจอาชีพ กลุ่มอาชีพช่างเกษตร สาขาวิชาช่างกลเกษตร มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานเครื่องจักรกลเกษตร และเครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตร การเรียนรู้หลักการทำงานของเครื่องยนต์ การซ่อมบำรุง การถ่ายทอดกำลัง และระบบควบคุมเครื่องจักร การศึกษาวิศวกรรมเกษตรขั้นพื้นฐาน เช่น ระบบชลประทาน ระบบสูบน้ำ โรงเรือน และโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับงานเกษตร การเรียนรู้ด้านความปลอดภัยในการใช้เครื่องจักร และมาตรฐานการปฏิบัติงาน การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การใช้โรงเรือนอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมการผลิตด้วยเทคโนโลยีอัตโนมัติ การฝึกปฏิบัติการขับรถ และใช้เครื่องจักรกลเกษตร เช่น รถแทรกเตอร์ รถดำนา และเครื่องจักรกลสมัยใหม่ เพื่อให้มีทักษะการควบคุม และความปลอดภัยในการทำงานจริง กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร มีการจัดการเรียนการสอน ศึกษาความรู้พื้นฐานด้านเกษตรสมัยใหม่ และเกษตรอัจฉริยะ หรือ Smart Farming เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในเกษตร เช่น ไอ โอ ที เซนเซอร์ ระบบควบคุมอัตโนมัติ โดรน ศึกษาการพัฒนานวัตกรรมเกษตร เช่น เกษตรแม่นยำ หรือ Precision Agriculture การเกษตรอินทรีย์ การใช้พลังงานทดแทนในเกษตร เรียนรู้ด้านการวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินผลผลิต และการจัดการระบบการผลิตอย่างยั่งยืน เรียนฟรี หอพักฟรี และอาหารฟรีสามมื้อ สำหรับนักเรียน ปวช โครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต จุดเด่นของวิทยาลัย คือได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผ่านแปลงทดลอง ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โรงเรือน และโรงงานแปรรูป บูรณาการทฤษฎีกับการทำงานจริง โดยมีความร่วมมือกับภาคเอกชน หน่วยงานรัฐ และเครือข่ายเกษตรกร มีกิจกรรมเสริมทักษะวิชาชีพ เช่น การประกวดสิ่งประดิษฐ์ การแข่งขันทักษะฝีมือ และการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น โอกาสศึกษาต่อและทำงาน นักศึกษาสามารถเลือกศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือประกอบอาชีพอิสระ รวมถึงเข้าทำงานในสถานประกอบการและหน่วยงานของรัฐ นอกจากการเรียนในห้องเรียนและแปลงทดลองแล้ว นักศึกษายังได้เข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมชมรมวิชาชีพ กิจกรรมกีฬาและดนตรี กิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน ซึ่งช่วยเสริมสร้างทั้งความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กัน สำหรับน้องๆ ที่กำลังมองหาสถานศึกษาที่ให้ความสำคัญทั้งด้านวิชาการ และการฝึกฝนทักษะปฏิบัติจริง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง ยินดีต้อนรับน้องๆ ทุกคน ที่นี่เราไม่เพียงแต่ให้ความรู้ แต่เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ทำได้จริง และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและคุณธรรมของประเทศต่อไป